ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ วันนี้ก็ ยังไม่ได้มาซ่อมพัดลมให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเครื่องพันขดลวด นะครับ ก็ของผมก็คือมีเจ้าตัวนี้นะครับ ใช้ก็ถือว่าใช้ทนพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับ คือก่อนหน้านั้นผมก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือผมได้ ส่งเคลมเสร็จแล้วก็คืนไปแล้วล่ะนะครับ คืนเจ้าของไปละนะครับ คือ รุ่นที่ผมมีนะครับก็จะเป็นรุ่นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ แต่จะเป็นแบบมีจอบอกจำนวนขดลวดอยู่ด้านหน้าแบบนี้ก็คือผมส่งเคลมไปนะครับ ก็คือไม่ประทับใจนั่นแหละ ก็คือสาเหตุที่ คือเครื่องนี้นะครับ เครื่องแบบนี้นะ คนอื่นผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ ก็คือเวลาเราหมุนไปเนี่ยนะครับ ก็เลขมันไม่ค่อยตรงนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ เครื่องแบบนี้นะครับ ที่หน้าจอ บอกแบบนี้นะครับ ก็เป็นแมนนวลหน่อยนะครับ <coughs> เครื่องนี้รู้สึกว่า จำราคาไม่ได้เพราะว่าผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ น่าจะหลักร้อยนี่แหละนะครับ ไม่ถึงหลักพันนะครับ แต่จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยบาทนะครับ ก็เราก็คือจะได้มาเท่านี้เลยนะครับ มีตัวเครื่องเท่านี้นะครับ แต่ไอ เขียงตรงนี้ไม่ได้มานะครับ <laughs> เขียงอันนี้เราต้องไปหาเองนะครับ คือเรื่องเราเอาไปยึดกับไม้ตัวไหนก็ได้นะครับ เราก็คือตรงนี้มันจะมีรูนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูเราก็ยึดนะครับ เป็นฐานแน่นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็เราได้มาครั้งแรกก็คือ ไอตัวนี้เป็นตัวหมุนใช่ไหม เขาจะหันกลับด้านเข้ามาแบบนี้ เราก็ต้องได้มาครั้งแรกเราก็ต้องหมุน คือเอาตัวมือหมุนเนี่ยออกนะครับ เสร็จแล้วก็กลับด้านใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้เลย นะครับ คือการใส่เนี่ยถามว่าหมุดแบบหมุดตัวนี้เราจะใส่ตรงไหน ก็คือใส่ตรงที่ มันเป็นบากตรงนี้นะครับ รอยบากสังเกตรอยบากนะครับ สังเกตไหมครับ เราจะต้องใส่ให้ตรงกับรอยบากตรงนี้ นะครับ รอยบาก คือถ้าจุดอื่นเนี่ยมันจะเป็น ตัวกลมๆหมดเลยนะครับ มีแต่ตรงนี้ตัวเดียวที่เป็นรอยบากนะครับ มันจะได้แน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเวลาเราใส่เราก็จะใส่ให้ตรงกับรอยบากนะครับ เพื่อที่จะ หมุนน็อตเข้าไปนะครับ หมุนน็อตเข้าไป ตรงนี้เลย แบบนี้เลยแค่นี้เองนะครับในการติดตั้งเนาะนะครับมันก็จะ หมุนได้ง่าย นะครับตรงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับคือถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับบางเพื่อนๆบางท่านอาจจะเครื่องพันคนละอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็ ถ้าเฟืองตัวนี้มันจะไม่มาเกี่ยวกับเฟืองตัวนี้นะครับคือเฟืองด้านซ้ายตรงนี้นะครับตัวที่ผมชี้นี้นะครับมันไม่ได้มาเข้าเฟืองตัวนี้กับตัวนี้นะครับคือสังเกตมันจะเหลื่อมๆกันนะครับแต่ถ้าเฟืองใหญ่ด้านนี้มันจะต้องมาเกี่ยวกับเฟืองตัวนี้ นะครับ นะครับ การใช้นะครับเราก็จะต้องใส่แบบด้านนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเอานี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ผมใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับง่ายๆ คือเพื่อนๆอาจจะ ทำสวยๆก็ได้นะครับอันนี้ไม้แบบของผมนะครับ แล้วก็ใส่ ขดลวดมันก็ต้องมี4ใช่ไหมครับ สำหรับ ตัว12 13 16ใช่ไหม นะครับ อันนี้คือการใส่อันนี้ผมก็ไม่ เน้นนะครับเพราะว่ามันไม่ยากนะครับ คือเราก็ใส่แบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการใส่ไม้แบบของเรานะครับ อันนี้เราก็หมุนแน่นๆ แต่จริงอันนี้ผม คือมันง่ายนะครับเพื่อนๆก็จะ น่าจะทราบกันดีนะครับอันนี้เราก็หมุนให้มันตรงๆ นะครับให้คือหมุนให้มันตรงๆสวยๆกันแล้วกันเวลาเราจะพันนะครับอันนี้ขด1 1อันนี้ขด1ใช่ไหมนะครับอันนี้ โพ1โพ2โพ3โพ4ใช่ไหมครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เวลาเราหมุนนะครับเราก็ต้องดูตรงหน้าปัดตรงนี้ใช่ไหมครับดูตรงหน้าปัดกลมๆเนี้ย เลขข้างในนะครับมันจะมีเดี๋ยวผมไปนะ เลขข้างในนะครับมันจะมีตั้งแต่0ใช่ไหม ถึง100นะครับ ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันจะมีตั้งแต่เลข0ตรงเนี้ย นะครับเราหมุนไป1 2 3 4 5ใช่ไหมนะครับ5รอบ10รอบ15รอบ20รอบไปเรื่อยๆนะครับครบ1รอบนะครับ หมายถึง เราหมุนครบ1รอบเนี่ยนะครับ มันก็จะ ได้100นะครับได้100แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันครบ1รอบเราดูเข็มคล้ายๆเข็มนาฬิกาตัวเนี้ยนะครับดังนั้นแล้วเข็มเราก็ต้องตั้งให้ตรงกับเลข0ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนแบบนี้นะครับเวลาเรา ตั้งศูนย์ให้ตรงๆนะครับ ตั้งศูนย์ให้ตรงๆแบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมหมุนนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ก็คือตั้งศูนย์ให้ตรงนะครับเลขศูนย์ตรงเนี้ย เลขศูนย์ตรงเนี้ยนะครับเลขศูนย์ตรงเนี้ย แล้วก็ตั้งให้ตรงกับเข็ม นะครับแบบเนี้ย เวลาเราหมุนนะครับเวลาเราหมุนเราก็ มันก็จะได้5รอบ1 2 3 4 5ใช่ไหมนะครับ10รอบ15 20 25 30 4 35 45 50คือมันจะไวมากนะครับ60รอบ70รอบ80รอบสังเกตเลขนะครับเลขมันขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือเราดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้มันชี้ไปเลขอะไรก็คือนั่นแหละจำนวนรอบนะครับ หมุนไปอีกนะครับ90รอบ95แบบนี้คือ100นะครับ100เหมือนกับเข็มนาฬิกาเลยนะครับหมุนไป1รอบก็คือ100รอบ ขดลวดนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาเราหมุนเนี่ยเวลาเราดูนะเราก็คือจะดูแบบนี้แหละนะครับหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ได้100แล้วใช่ไหมครับแล้วก็หมุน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  จนกว่ามันจะมาถึงเลขศูนย์อีกหนึ่งรอบ แบบนี้ก็คือ200รอบประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น หน้าจอแบบนี้นะครับก็คือมันไม่มีตัวเลขบอกว่าจำนวนกี่รอบใช่ไหมเราก็คือต้อง มีสมาธิหน่อยนะครับดูสายตาของเราต้องจับจ้องดูตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดว่า มันได้กี่รอบแล้วแบบนี้ นะครับอันนี้คือก็ใช้แบบแมนนวลหน่อยนะครับแต่ชัวร์นะครับชัวร์นะครับเพราะว่าผมก็ใช้แบบนี้มานานแล้วล่ะนะครับ <coughs> ส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเรา สามารถ หยอดน้ำมันได้นะครับน้ำมันก็ผมก็คือใช้น้ำมันที่เราเติมน้ำมันเครื่องรถอะนะครับที่มันเหลือๆแล้วเราก็เอามาใส่ได้นะครับก็คือตามร่อง ตามรูต่างๆนะครับตามเฟืองต่างๆเราก็สามารถที่จะหยอดได้เพราะว่า ก็เพิ่มความหล่อลื่นนะครับเวลาเราใช้ไปนานๆเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันอาจจะมีความฝืดนะครับมีความฝืดเราก็เหยาะๆลงไปนะครับเพิ่มความหล่อลื่นให้กับ เพิ่มความหล่อลื่นให้กับเฟืองนะครับ อันนี้ผมก็จะหยอดบ่อยๆหยอดบ่อยๆหน่อยนะครับ เราสังเกตเห็นมันจะมีตรงเฟืองหลายๆที่หลายๆจุด นะครับ แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับถ้าเป็นตรงนี้เราก็ใส่จระบีนะครับตรงนี้นะครับคือมันจะมีเขี้ยวเนาะเขี้ยวของหน้าปัดตรงนี้มันจะปั่นกับตรงนี้นะครับเราก็ ใส่จระบีได้ นะครับ มันก็เพิ่มความหล่อลื่นนะครับ เพิ่มความลื่นของเวลาเราปั่นนะครับมันก็จะได้ไหลลื่น คือตัวนี้มันไม่มียี่ห้อนะครับเครื่องรุ่นนี้นะ <laughs> ไม่มียี่ห้อครับ ก็ ราคาก็เลยถูกครับไม่กี่ร้อยบาทครับตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะประมาณ 500-600 บาท นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่แล้วนะครับ อาจจะ เศรษฐกิจเนาะนะครับอาจจะราคาเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะถึง1,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นจอที่มีจอหน่อยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ตามที่ผมได้ซื้อได้ใช้นั่นแหละนะครับมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับตัวเลขมันจะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ผมก็เลยหันกลับมาใช้รุ่นนี้แทน นะครับ วันนี้ก็มา พูดถึงเครื่องพันขดลวดนะครับเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนื้อหาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็แค่มาพูดถึง เครื่องพันขดลวดเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไร ด้านหลังก็เป็นแค่นี้เองนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เอง ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตามที่ผมได้ใช้มามันก็ไม่เคยเสียนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอะนะครับมันไม่เคยเสียไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ยังใช้อยู่ทุกวันนะครับใช้ พันขดลวดอยู่ทุกวันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทดิจิตอลต่างๆนี่อันนั้นแน่นอนนะครับก็ปัญหาจะตามมาดังนั้นแล้วผมก็ใช้แบบแมนนวลแบบนี้จะชัวร์กว่า สบายใจกว่านะครับไม่ต้องเสียบไฟไม่ต้อง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีแบตไม่มีถ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับใช้มือหมุนอย่างเดียวนะครับคือแป๊บเดียวมันก็เสร็จนะครับ มันก็ไม่นานใช่ไหมเวลาเรา พันขดลวดนะครับเราก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้มารีวิวเกี่ยวกับเครื่องพันขดลวด ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากับทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ